กด Caps Lock มันจะเร็วขึ้นนะเซฟ Caps Lock อะ
เหรอ มึงลองดูใน map อะที่มันจะเป็นนั่นไงนั่นไงมึง หลอกล่า
เฮ้ยทำไมจอยนานจังอะพี่บ่าว
นี่ไง
เฮ้ยได้แล้ว bye bye เร็ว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  มึงดูเวลแต่ละคนดิ
โอ้ยกูอยากได้รหัสเก่าอ่ะ
เวลกูก็ รหัสเก่ามึงเวล101ไงไอ้เหี้ย
เกือบ200อ่ะ
เออ ไหนกูอยู่ใครนะ
โอ้ยกูได้อยู่เฉินจริงๆด้วย
เอ้ยกูอยู่กับเซอร์ไมเจอร์ โหทำท่าเหมือนกันด้วยเป๊ะเกิน
อะไรวะเนี่ย
กูนึกว่าเต้นอาราบิก
อ๋อกูได้ โอ้กูได้ทีมวิ่งเหรอ
ใช่เหรอแล้วกูเป็นอะไรอะ
วิ่งหรือขับรถวะวิ่งหรือขับรถวะเนี่ย
Attack ก็คือโจมตี
โอ้
Defender ก็คือป้องกัน
กูได้ขับรถ
เฮ้ยกูได้จักรยาน <laughs> เซฟจักรยานมาเก็บปืนด้วยเซฟเก็บปืนก่อน
จะเอายังไงวะเนี่ย
เก็บปืนให้หมดเลย เก็บให้หมดอย่าเก็บอันเดียวดิมันน้อย จักรยานโหแล้วดูจักรยานคันละ
เก็บอันนี้
คันมันเริ่มเลย
เก็บอันนี้ด้วยเฉินเก็บอันนี้ด้วยเฉิน
เซฟจักรยานคันมันเริ่มเลย คันบึ้มบึ้ม อันนึงกูขอเก็บปืนต่อ เร็วๆมันมาแล้ว แล้วดูมึงดูรถกู
โอ้ย ตก
ตก
กด Caps Lock มันจะเร็วขึ้นนะเซฟ Caps Lock อะ
เหรอ มึงลองดูใน map อะที่มันจะเป็นนั่นไงนั่นไงมึงดูใน map มึงเอาคนหลังเลยเดี๋ยวกูเอาคนหน้า
อุ้ยเฮีย มาดิ
ดีไอ้ผู้โอ้ยก็ตก
ไอ้กูก็ตกไอ้เฮีย ชิบหายแล้วเหลือแต่เซฟ เฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ เฮ้ย มึงเหรอเนี่ยไอ้ตัง
เออ โอ้ยอย่าขึ้นเลยอย่าขึ้นเลยอย่าขึ้นเลย
ขึ้นได้ป่าวะ พี่ไม่นะจักรยานพี่ว้าไม่ อย่าทำกูอย่าทำกู ไม่กูขอร้อง เฮ้ยเฮียกูขอร้องอย่าพึ่งไม่ขอร้อง ไม่ โอ้ยเฮียเหลือชีวิตไอ้เฮียโคตรเฮียเลยอ่ะ
อ้าว
เราชนะเหรอสวย
ต้องชอบเลยไอ้ตังแม่งโคตรเลือดเย็นเลยอ่ะ ถ้ากูเป็นคนขับรถนะมึงตายแน่ไอ้เฮีย
ก็มึงเป็นแล้วไง
เซฟว่าสีไหน
เดี๋ยวกูขอปืน
เอาสี เหลืองแล้วกัน ปืนอะไรอ่ะ
มันมีหลายคันนะเราเอาอันนี้นะเราเอาT20
ไป
เดี๋ยวยังไม่
นี้สิมีด้วยเหรอ
เซฟเนี่ย เออ มันมีสองคันมึงไม่รู้เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ผมมันลายตาอย่างวะมันเล่นยังไงเนี่ย
ทำยังไงให้มันเร็ว
เฮ้ยมันเซฟอย่าพึ่ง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 
กดแคป
กูเห็นแล้ว
ล็อกปะ
เฮ้ยเหี้ย
วายวาย เฮ้ย อะไร
เฮ้ยเซฟไปไหนเฮ้ยเซฟไปรอข้างล่างเอ้ยกูจะไปยังไงเนี่ย
ว่า
ไปไงวะเนี่ย
เฮ้ยแล้วมันหยุดยังไงวะเนี่ยไม่ปั่นแม่ง
โอ้ยกูตก
ฮ่าเสร็จกู <laughs> ไอ้ตังจ๋า
ไอเองอ่ะมันออกไม่ได้เหรอ
โอ้ย
ให้โอกาสให้โอกาสพูด
ขอโทษครับ
เซฟมาข้างล่างเซฟมาเหยียบไอ้ตัง
โอ้ยมึงอย่ามึงเอาคนเดียวพอ
กูหยอกเลย
ไอ้แล้วก็อีกคนนึงเดี๋ยวมาค่อยอันนี้ ไอ้โห
ก็ค่อยๆทรมานไง
<laughs>
<laughs>
รถมาสองคันเลย
หาแล้วสัตว์กูตก
เอ้ย
ไอ้เหี้ย
มึงไม่ได้เก็บ flare กันเหรอ เอ้ยเซฟ
สวยกูขึ้นทัน
เซฟคุมมันไว้คุมมันไว้เซฟเซฟโอ้เฮียกูน่าจะชนมันให้ตายแต่แรก
ตามมึงขึ้นแล้วเหรอ
มึงก็ขึ้นอยู่ มึงเชื่อกูดิไอ้
ไม่ยังไม่ตายอีกเหรอ
เฉิน ไปเลยไอ้เฉินไปเลยไอ้เฉินไปเลยเร็วๆไอ้เฉินไปเลย
<laughs> มันบักตายเฮีย
ไอ้เฉินไปเลยไปเลยไปเลยเฉิน
เฮ้ยรีบรีบขึ้นไปเซฟเอ้ยเออ
ไอ้เฉินไปเลย
ไหนวะมันไปทางไหนวะกูงงวะ
ไอ้เฉินมันขึ้นโคตรช้า
นี่คืออะไรวะเนี่ย
ไอ้เฉินมึงกระโดดขึ้นเร็ว
มันต้องไปยังไงวะกูงงวะ
ฝั่งนี้มันไม่รู้หรอก
อ๋อโอเคกูเข้าใจแล้ว
เร็วกดชิปกด Caps Lock กด Caps Lock
กดอยู่
ครั้งเดียวพอ กดใหม่ดิ โอ้ไม่มันจะกระโดดเข้าไปยังไงวะเนี่ย
อ่า
เฮ้ยสวย
เฮ้ยอีกฝั่งหนึ่งเซฟ
กด Caps Lock กด Caps Lock กระโดดไปเรื่อยๆกระโดดไปเรื่อยๆกระโดดไปเรื่อยๆกระโดดไป
กูเห็นเฉินแล้วเซฟเซฟเห็นเฉินยัง
ไหนไหน
เรื่อยๆเฮ้ยไปตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออไปเลย
มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งไม่ก็ตรงกลางมึงลองดูดิ
กระโดดกระโดด กระโดดไปเลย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 เอาไอ้ มึงไม่กระโดดอ่ะ
ไอ้ กูกระโดดแล้ว
เอ้า ตายเองเนี่ยนะ
เออ
มันตกลงมาข้างล่างแล้วมอไซค์แม่งบีบไข่มันตาย
กูสะใจตรงไอ้ตังเนี่ยแหละไอ้เหี้ยโอ้กูจักรยาน
ไอเฉินที20
ไม่ที20ไม่แรง
เฉินเอาไปทำไมวะที20
20ไม่แรง
แน่
มันยิงปืนได้ปะบนรถอะบนจักรยานอะ เฮ้ยอย่าลืมเก็บปืนด้วย รอปืนมันรีก่อน
กูตกไอเฉินเร็วขึ้นไป
กูไม่ตก
กูขึ้นอยู่แล้ว โอ้
ชนมันชนมันชนมัน
เยี่ยมเลย เยี่ยเน่
ลงไปกันเหรอลงไปทำไมหรอ เซฟขับดีๆระวังสะดุดนะ
อยู่ข้างล่าง นะ โอ้
ช่วย
แล้วสรุปมันต้องไปเอาอะไรวะกูงงกูไม่ยังไม่รู้เลย
ไปเอาปืนกินกูไง
กด save อ่ะ เออ
ใช่เหรอ
เออ save ตายแล้วเหรอ
เออ
แล้วสรุปมันต้องอะไรยังไงกูไม่เข้าใจว่ะ
ไหนภูแม่งอยู่ไหนวะ
มันต้องทำอะไรบ้างกูไม่เข้าใจมึงบอกกูก่อนดิ
เอาอะไรสักอย่างมันต้อง ไม่คือมึงต้องเอาอะไรสักอย่างมาฆ่า
อ้า อ้า
ไอ้บูโตไอ้บูโต
เฮ้ยกูโอ้โหกูเลือดเหลือขีดเดียวอ่ะ
ตกเหรอกูกำลังไป
ฝืนนะ
อุ้ยกูขึ้นมาข้างบนแล้วอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> เอา
<laughs> กูแป๊บนึงนะแป๊บนึงอย่าเพิ่งเหยียบล้อก่อนล้อก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงกูขอลองอะไรหน่อยกูอยากลองยิงกูอยากลองยิงกูอยากรู้มันทำอะไรได้ขอร้องขอร้องไว้ชีวิตกู
มึงกูจัดเอง เอง
<laughs> ไอ้พวกขี้ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ทำนะ
ทำแบบเลือดเย็นยังไงล่ะทำแบบเลือดเย็น
ไอ้เหี้ย ไอ้พวกเหี้ย
อ้าวจบแล้วเหรอ
กูได้เงินตั้ง6,000อ่ะ
อ้าวแล้วกูอยู่กับ
เฮ้ย
ใครวะเนี่ย
อยู่กับไอ้เซฟไง กูอยู่กับเฉิน เจริญพรแล้ว แป๊บหนึ่งนะ
ทำอะไรกูไม่ได้รับ ฉันไม่ได้ ขอบ้างขอบ้างขอกอบ้าง หืม
รถคันนี้แรงป่ะเฉิน
ปลา
แรงอยู่เนี่ยมันหนาว
มาดิ
เอ้า
อะไรวะ
มาดิมาดิ
ที่เกิดอะไรขึ้นอ่ะ อ่ะ
เอ้า โง่กันทั้งคู่
ที่โกงเกิน
อ่ะตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นไรตายกันนะ
ตก
ผมไม่มันเลย ขอเหยียบซ้ำหน่อย
ไม่ไปแล้วจ้า
ไอ้ตังข้างบน เดี๋ยวกูไปดักให้มึงรอดูข้างล่างนะ
ไม่มันตามหลังกูมา จะขึ้นมาทำไมวะอยากขึ้นกันดิ่มขี้โกง
ทำไมอ่ะ
มันขึ้นไม่ได้
แวว
อย่าขึ้นเว้ยอย่าขึ้น กูจะดึงแล้ว เตรียมตัวเลยทุกคน
อะไรอะไร
กูมา โอ้ ดูจอกูดิทุกคน ดูจอกูแล้วกัน
ถังเลยเหรอดี
โอ้โห
แค่นั้นแหละ
แล้วรถถังหุ้มรถถังอะไรรู้ไหมรถถังหุ้มเกาะ ลงได้ด้วยเหรอ
เหี้ย
โอ้ชิบหายแล้วกูไปดีกว่า ไม่นะ
ไปไหน
ไม่นะ เฮ้ยเฮ้ยรถติดไฟรถติดไฟรถติดเขต เออโกงอ่ะ
นั่นแหละการเข้ามาไม่
อืมอืม ต้องวิ่งให้ได้แล้วกันไอ้ต้องขับให้ได้แล้วกัน
แอบ
เสียงลมเข้ามาถามจริง
ไม่
แต่ลมเป่าหน้ากูเต็มๆเลยนะ
เดี๋ยวกูไปเอารถถังกันเลยพวกกูจะรออยู่
โอ้กูตก
กูตกไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรกูไปขึ้นฝั่งนู้นก็ได้ปะ หรือไม่ได้อะ โอ้เลือดกูลดเยอะมากเฉิน แล้วกูต้องขึ้นฝั่งไหนขึ้นข้างหน้าหรือขึ้นข้างหลังอะ
ถ้ากูเอา
เฉินมันลงมาแล้วเฉิน
ถ้ากูเอารถถังไปไม่ได้แล้วก็
เฉินเอ้ยเซฟนะขอโทษขอโทษอย่าทำอะไรแล้วนะเซฟ เซฟขอขึ้นรถหน่อยเราคือพวกเดียวกันใช่ไหม
สวัสดีครับ
เอาขอบคุณ เอ้ยเฉินเฮ้ยเครียดปังนี่หว่าเฮ้ยแล้วมันเอาได้ไงอะ
เป็นไง
แพ้มึงเชื่อมากเลยอะทีม
เองเหรอ ตาย
ถึงแม้เราจะอยู่ทีมไหนเราก็เอาได้หมดเลยว่ะ แต่มันอยู่ตรงไหนกูยังไม่รู้เลย
มันขี้โกง
โกงไอ้
ก็ขี้โกงเลย
โกงเกิน
มันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
โง่แก เร็วเร็วเร็ว
ไม่สนแล้วปืนอะกูไม่ได้ใช้เลยใช้แล้วก็ไม่ได้ประโยชน์ เฮ้ยมันไปเอากันแล้ว เมือง เฮ้ย
เฮ้ยกูตก
กูตกอ่ะ
เฮ้ยแต่กูไม่เจ็บเลย
อุ้ยใครตกอ่ะอุ้ยใครตกอ่ะ
เฮ้ยกูตก
ตายตาย
กูตก
ว้า
ชิบหายแล้วกูตกเด้
วายวาย ไอ้เหี้ยมันได้รถถังแล้วมาแล้วไม่
ว้ายมันตกควายเฮียกูหลอกมึงเฮียกูได้กูจะไป
มันก็มายิงกูดิควาย
กูกำลังจะไปเอา
เอ้ยลองยิงรถเพื่อนตัวเองดิมันได้ด้วยเนอะมันไม่เป็นไรเลยนะจริงๆเฉินรีบไปเอารีบไปเอา
ตกเลยอ่ะ
มาตรงนี้ได้ไงวะ
เฉินต้องลงเฉินต้องลงเฉินต้องลง
อ๋อ
ไม่งั้นตกแน่
เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรวะมันขับให้เองอ่ะดูดิ
ไม่ใช่มันขับให้เองอยู่แล้ว